สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโค้ชฟ้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันพุธนั่นเองค่ะ ก็วันพุธวันนี้วันที่ 13 ธันวาคมแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เมื่อวานมีใครได้เทรดทองคำกันไหมคะ บอกเลยว่าทองคำเนี่ยตอนนี้แรงซื้อเขาแบบ มีน้อยมาก แรงซื้อเขามีน้อยมากนะคะ ดูจากการปิดแท่งเทียนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่าวันนี้เราสามารถที่จะพิจารณานะคะ รอเทรดตรงไหนกันได้บ้างนะคะ มาเลยนะคะ เริ่มต้นจาก Time Frame Day นะคะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนเห็นได้ชัดมากๆเลย Time Frame Day เมื่อวาน คือแท่งนี้นะคะ คือแท่งนี้ นี่นะคะ มีการแบบ รูดไส้แบบเหมือนแบบทุบลงมา แล้วก็ปิดแดงได้แบบว่าเต็มขอบแดงมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเนี่ยคือการบ่งบอกว่ามีแรงขายนะคะ ในปริมาณที่เยอะมากจริง สังเกตได้จากตั้งแต่วันที่ทุบลงมาจากตัวของ New High นะคะ วันที่ 4 เนี่ย 8 วันแล้วนะคะ ทุกคนที่แรงขายของเขาเนี่ยยังเข้าอยู่นะคะ ก็คือยังมีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกทุกคนค่ะว่าอาจจะลงมาหา demand ที่แข็งแรงก็เป็นได้ เพราะว่า Time Frame ใหญ่ๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าปัจจุบันเนี่ย Time Frame Day เนี่ยมี demand รออยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมี Supply รออยู่ตรงไหนบ้างนะคะ มาดู Time Frame Day ค่ะ เริ่มต้นเลย มาดูตรงนี้กันก่อน ตรงนี้เนี่ยมี demand เช่นเดียวกัน นี่นะคะ แล้วก็มี demand กรอบข้างล่างตรงนี้ด้วย ข้างล่างตรงนี้ด้วย วาดไปเลยนะคะ ทุกกรอบเลยนะคะสำหรับ Time Frame ใหญ่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็เล่นทีละกรอบอยู่ดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ Time Frame Day เนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เราจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยลงมาแบบเยอะมากๆจริงๆ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรบ่งบอกนะคะ ทั้งเรื่องของโครงสร้างก็ตามเนี่ย ไม่ได้มีอะไรบ่งบอกเลยว่าจะเปลี่ยนเป็นขาลงแล้ว อันนี้ยังไม่มีนะคะ ก็นั่นหมายความว่ายังคงเป็นขึ้นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรอ buy ได้ค่ะ เช็ค confirm หน่อยแรงซื้อนะคะ อาจจะมีหรือไม่เนี่ยอาจจะต้องเช็คโมเมนตัมดีๆนะคะ เพราะว่าแรงขายก็มาเยอะจริงๆนะคะ ทีนี้พาทุกคนย่อยไปใน Time Frame 4 ชั่วโมงบ้าง ย่อยไปใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างนะคะ นั่นก็คือปรับเปลี่ยนเทรนด์นะคะ เป็นเทรนด์ขาลงเนี่ยเรียบร้อยแล้วใน 4 ชั่วโมงนะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนด์ขาลงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะ sell นะคะ ก็สามารถพิจารณา sell ได้ค่ะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ เวลา sell เนี่ยดู demand ดีๆค่ะทุกคนระวัง demand ของ day เนี่ยจะดันเขาขึ้นมานะคะ การที่เรา sell อยู่ๆจะ sell ทันทีเนี่ยอาจจะต้องแบบลองดูโซนนะคะ หรือว่าแนวต้านเนี่ยดีๆเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูปัจจุบันตรงนี้กันดีกว่านะคะ ปัจจุบันตรงนี้เลยกรอบตรงนี้นะคะ ขอตี demand นะคะของ 4 ชั่วโมงเพิ่มอีกนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ ตอนนี้เขาปรับตัวลงมามันจะมี demand ยิบๆย่อยๆของ time frame แบบเล็กๆเนี่ยลงมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy เนี่ยก็ มัน buy ได้ค่ะทุกคนอาจจะแบบเด้งอยู่แล้วเนาะเด้งอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะเด้งน้อยเด้งมากเนี่ยมาดูกันเพราะว่าอย่างที่บอกแหละแรงซื้อค่อนข้างที่จะน้อยนะคะปัจจุบันนี้นะคะทีนี้เรามาดูซิว่าปัจจุบันเนี่ย4ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงนะคะแล้ว supply ที่เขาติดอยู่เนี่ยมันติด supply แถวๆตรงเนี้ยนะคะ supply แถวตรงนี้นะคะอ่ะจริงๆก็มาไม่ได้ถึงนะคะแต่ว่าเกือบๆนะคะดูสวิงล่าสุดเลยนะคะทุกคนแท่งเทียนล่าสุดเลยนะพาทุกคนไปดูที่ราคา1980กันหน่อยนะคะ1980กันหน่อยซึ่งสิ่งที่เราเห็นเลยนะคะทุกคน1980เนี่ยเมื่อหลายวันที่แล้วเนาะไม่ใช่หลายวันสิวันที่11นะคะประมาณ2วันนะคะนี่พยายามที่จะยืนมากๆยืนเหนือ1980มากๆนะคะแล้วสุดท้ายในปัจจุบันเนี่ยแท่งเทียน4ชั่วโมงหลายๆแท่งเนี่ยไม่ได้มีแรงซื้อที่จะกลับไปยืนเหนือ1980ได้แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจค่ะทุกคนรอให้เขาเนี่ยสร้างแบบสีแดงมาแบบเน้นๆแบบนี้ก่อนเอาแบบสีแดงแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่นเลยนะคะให้มีอะไรที่บ่งบอกว่าเนี่ยยืนไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าสร้างแบบ drop base drop อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วโมเมนตัมเขาบอกว่าเฮ้ยเราเล่น sell ได้หรืออาจจะมี confirm เล็กๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่น sell ได้นะคะทุกคนอาจจะมาแบบนี้แล้วก็ลงต่อแบบเนี้ยอ่ะก็เป็นไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพนี้จะต้องเกิดแท่งสีแดงก่อนถ้าไม่เกิดแท่งสีแดงนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลงมา test กับ demand ของ time frame day นะคะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากรวมถึง demand 4ชั่วโมงตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะยังไม่ได้โดนทำลายไปนะคะทีนี้ก็มีโอกาสค่ะที่จะลงมาดัวเดียแถวนี้ได้เช่นเดียวกันสิ่งหนึ่งเลยที่มโนได้ว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นใน time frame 4ชั่วโมงนะคะเขาเนี่ยมีโอกาสนะที่จะลงมานะคะแล้วก็เกิดสัญญาณนี่เลย ชึบ เป็นสัญญาณการกลับตัวนะคะ bullish classic divergence นะคะมีโอกาสเช่นเดียวกันอันนี้คือจังหวะที่1ของเรานะคะเช็คโมเมนตัมดีๆนะคะหรือถ้าเกิดว่ารอเนี่ยอาจจะรอเป็น QM buy แบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่บอกเลยว่าทรงเนี่ยมันมา ทรงเนี่ยมันมานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองตีกรอบให้ดูคนกรอบที่จะมีโอกาสมาประมาณ1970ถึง1963ทำนองนี้นะคะ1970น่าสนใจ นะคะเป็นเลขกลมๆด้วยถ้าปรับตัวลงมานะคะ1970 1963เนี่ยมีความน่าสนใจนะคะที่อาจจะมาท่านี้เลยอาจจะมาท่านี้เลยที่วาดไว้แบบนี้นะคะแล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะคะเพราะตรงนี้มี demand รองรับอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะหรืออาจจะเป็นแบบ classic di หรือว่า bullish divergence แบบหรือ QM buy อะไรอย่างเงี้ยใน time frame เล็กก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแผนที่1ของเราวันนี้รอให้4ชั่วโมงเนี่ยลงมาเกิด bullish classic divergence นะคะหรือใครมีพฤติกรรมแท่งเทียนก็สามารถที่จะนำมาเป็นองค์ประกอบได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เกิดสัญญาณนี้นะคะไม่ได้เกิดสัญญาณ bullish เลยเกิดสัญญาณ convergence หรือเรียกว่า กราฟเนี่ยไปตามทิศทางแล้วก็ RSI ก็ไปใน indicator ต่างๆเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะคะถ้าเขาไม่เกิดนะอาจจะมาภาพนี้ อาจจะมาภาพนี้นะคะแล้วก็สร้างเส้น สร้างแท่งสีแดงเอาไว้เนี่ยแบบเนี้ยให้เราได้เทรดลงไปต่อเนี่ย ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นภาพนี้นะที่วาดอยู่เลยนะคะรอก่อนนะคะรอให้แท่งสีแดงเขาเกิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะโอเคพาทุกคนไปดู time frame 1ชั่วโมงบ้างดีกว่า time frame 1ชั่วโมงนะคะว้าวตรงนี้น่าสนใจ1996 1995นะคะเมื่อวานนะคะโค้ชฟิล์มก็พาพวกเราดูกันไปแล้วใช่ไหมคะว่า1955เนี่ยมี key สำคัญอยู่เนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มา test แล้วก็ปรับตัวลงต่อแบบเยอะมากนะคะแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะสวยสวยสวยมากเลยนะคะแล้วก็รวมถึงเมื่อวานนะคะจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมีพฤติกรรมทองด้วยที่เราสามารถเทรด sell ลงมาได้นะคะแต่มันเป็นช่วงข่าวด้วยทุกคนแล้วเมื่อวานเนี่ยข่าว CPI เนี่ยค่อนข้างจะแรงนะคะค่อนข้างจะแรงมากก็จะเห็นว่าดัชนีทองคำอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะดีตื่นตัวกันมากๆเลยนะคะเมื่อวานนะคะแล้วที่นี่ปัจจุบันเทรดยังไงได้บ้าง ปัจจุบันเทรดยังไงได้บ้างหลายๆคนน่าจะเจอ pattern ที่คุ้นเคยนี่นะคะก็คือมีโอกาสจะไปหา QM Sell ใช่ไหมคะมีโอกาสที่จะไปหา QM Sell เดี๋ยวขอตีให้ทุกคนก่อนแต่ต้องกระซิบทุกคนเลยนะว่า pattern QM Sell เนี่ยมันมีจริงๆนะแต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือ เฮ้ย demand 4ชั่วโมงก้อนตรงเนี้ยก้อนจิ๋วๆตรงนี้นะคะ มันกำลังดันราคาอยู่นะคะดันราคาอยู่แล้วเห็นไหมว่าแท่งเทียน1ชั่วโมงเนี่ยพยายามมากๆเลยที่จะแบบ เนี่ยอยากที่จะแบบไม่ยอมหลุดสักทีหนึ่งนะคะไม่ยอมหลุดสักทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น QM Sell ตรงนี้นะ QM Sell ตรงนี้นะเดี๋ยวบอกราคานิดนึงประมาณ1993นะคะถึง1989จุดนี้นะคะถ้าขึ้นมานะรอ confirm หน่อยนะคะรอ confirm หน่อยซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้าง pattern แบบนี้ขึ้นไปนะคะจะเป็นแบบพฤติกรรมทองนะคะขึ้นไปให้เรา sell ลงมาได้นะคะแต่อย่างเดียวแหละที่อยากจะให้รอ confirm นะคะเพราะว่า demand ดันมาอย่างเดียวอย่างเดียวนะคะส่วนถ้าเกิดว่าเขาจะหลุดมาเลยอ่ะก็นั่นแหละตามที่มโนไว้ให้ในภาพใหญ่เมื่อกี้นะคะมีโอกาสจะลงมาหา1970ได้ถ้าตรงนี้สร้าง imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นจริงๆนะใน time frame 1ชั่วโมงนะคะเป็นสีแดงเลยนะตรงนี้อาจจะสามารถที่จะแล้วก็ sell ลงมาหา1970ได้นะคะ วันนี้ก็ buy เนี่ยข้างล่างนะคะถ้าเกิดว่าจะ sell ลงมาเนี่ยรอสร้าง pattern รวมถึงตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเควันนี้ก็มีหลายมุมมองเลยนะคะทั้งรอ buy ข้างล่างและก็รอ sell กันข้างบนนะคะหรือว่ารอ pattern บางอย่างนั่นเองนะคะวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะที่สำคัญเลยขอให้ทุกคนเนี่ยรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ